สวัสดีค่ะ คลิปนี้ขอเสนอเมนู เกี๊ยวน้ำกุ้ง ก่อนอื่นเรามาเตรียมทำน้ำมันกระเทียมเจียวกันก่อนค่ะ เราก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืช สาม ช้อนโต๊ะ ใช้ไฟปานกลางค่อนไปทางอ่อน จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมสับลงไป สอง ช้อนโต๊ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองค่ะ เจียวกระเทียมให้เหลืองกรอบนะคะ ใช้เวลาเจียวประมาณ สี่ นาทีค่ะ พอกระเทียมของเราเหลืองกรอบได้ที่ดีแล้วเราก็ปิดแก๊สแล้วก็เทน้ำมันกระเทียมเจียวใส่ถ้วย จากนั้นเราก็พักน้ำมันกระเทียมเจียวไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมทำน้ำซุป เตรียมหม้อเปล่าหนึ่งใบแล้วก็เติมน้ำสะอาดลงไปหนึ่งลิตรค่ะ จากนั้นเราก็เปิดแก๊สใช้ไฟปานกลาง ใส่ซุปก้อนลงไปหนึ่งก้อน เติมน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา ซอสปรุงรสหนึ่งช้อนชา และพริกไทยป่นครึ่งช้อนชา จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากัน แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำซุปเดือด พอน้ำซุปเดือดดีแล้วเราก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาเตรียมกุ้งสด วันนี้ใช้เป็นกุ้งแชบ๊วยทั้งหมด สิบแปด ตัว ล้างทำความสะอาดและลอกเปลือกออกทั้งตัวค่ะ ปรุงรสด้วยพริกไทยป่นครึ่งช้อนชา ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนชา และซอสหอยนางรม หนึ่งช้อนชา แล้วก็นวดคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้ซึมลงไปในเนื้อกุ้ง พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็เตรียมแผ่นเกี๊ยว สิบแปด แผ่น และเตรียมน้ำสะอาดไว้อีกหนึ่งถ้วยค่ะ ไว้สำหรับทาแผ่นเกี๊ยวให้ประกบเข้าหากัน แล้วก็ตักตัวกุ้งลงขึ้นมาหนึ่งตัวนะคะ แล้วก็หยิบแผ่นเกี๊ยวขึ้นมา วางกุ้งลงไปบนแผ่นเกี๊ยว แล้วก็ใช้น้ำสะอาดนะคะ ทาบริเวณรอบๆแผ่นเกี๊ยวให้ทั่วค่ะ จากนั้นเราก็ประกบแผ่นเกี๊ยวเข้าหากัน แล้วก็กดบริเวณขอบแผ่นเกี๊ยวให้แนบสนิท ระวังอย่าให้แผ่นเกี๊ยวแตกนะคะ เราก็ทำไปจนกระทั่งหมดกุ้งค่ะ หลังจากห่อเกี๊ยวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาเตรียมลวกเกี๊ยวกันนะคะ ตั้งหม้อแล้วต้มน้ำให้เดือด จากนั้นนะคะเราก็จะนำผักกวางตุ้งประมาณหนึ่งถ้วยสำหรับเกี๊ยวน้ำหนึ่งชามนะคะ ใส่ลงไปลวก ใช้เวลาลวกผักกวางตุ้งประมาณ สี่สิบ วินาทีค่ะ เพื่อให้ผักสุกแค่พอสุกนะคะ พอผักสุกดีแล้วเราก็สะเด็ดน้ำเอาขึ้นแล้วก็ใส่ชามค่ะ จากนั้นเราก็ใส่เกี๊ยวลงไปลวกทีละตัวนะคะ แล้วก็ลวกเกี๊ยวไปจนกระทั่งเกี๊ยวสุก ใช้เวลาลวกเกี๊ยวประมาณหนึ่งนาที หรือจนกว่าตัวกุ้งหรือตัวเกี๊ยวจะลอยขึ้นมาด้านบนค่ะ พอเกี๊ยวสุกดีแล้วเราก็สะเด็ดน้ำเอาเกี๊ยวขึ้นใส่ชาม ราดหน้าด้วยน้ำมันกระเทียมเจียวที่เตรียมไว้เมื่อตอนต้นคลิป จากนั้นเราก็ตักน้ำซุปที่เราเตรียมไว้เมื่อสักครู่นี้ราดลงไปค่ะ จากนั้นเราก็โรยหน้าด้วยต้นหอมซอยอีกเล็กน้อย เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วนะคะสำหรับเมนูเกี๊ยวน้ำกุ้ง สูตรและวิธีทำก็อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมค่ะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์กันให้ด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ